เมื่อกี้ตอนเราอุ้ม23ใช่ป่ะเพราะว่ามีศพ2ที่เหลือ
ใช่เขา25ใช่
เขาน่าจะ24 25นะ
25พี่เหลือศพ2ศพที่เรานับอะ
แย่ก่อน
ศพเดียวแล้วก็รอดคนนึง
เออถูก
5
ไอ้จ้าอยู่ไหนวะจ้า
ห้องน้
ไปดูฝั่งอาร์เทน่าเลยดิพี่
ได้
เช็ค
มีใครยังไม่มาหลังตู้หมูไหมตอนเนี้ย
มีผมพี่
กลุ่มลายธรรมดา มันจะเชิญกันมั่วเดี๋ยวลายธรรมดา
พอดีอันนี้พอดีไม่ดังเกิน ทำไปเกิน
แล้ว open chat มันจะแบกมันทำไมวะ กดอย่างวะไอ้พังรอเชิญเข้าไปดิ
แคมป์เขามีปะ
แคมป์เขาไม่มีพี่ผมไล่ดูมาขับมาบนอยู่
ผมมาแล้วนะ
หลงจะพูดเลย
ไอ้แก๊งอยู่ตรงเผาเขียวแก้วไว
แต่เขาลงหลังบ้าน
กลุ่มธรรมดาได้แค่500คนโถ
เมื่อกี้ไม่ลง
ถึงเวลาจริงๆมึงคุยกันไม่ถึง20คนด้วยซ้ำมันมีแต่หน้าเดิมๆกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เหลือมันเข้ามาทำอะไรกัน
เมื่อกี้มันเลยเล่นง่ายเว้ยหลังบ้านมันเลยเล่นง่าย
อันนี้เขามง
ปุกไม่เจอนะ
เล้าหมูอ่ะมีบ้านดูไว้ เยอะแปลว่าเขาน่าจะเต็ดอะไรกัน
เหลืออันนี้คือไฟสุดท้ายนะ
ทำไมวะ
2 ชั่วโมงป่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นการหลุดรัวๆเลยป่ะ
ได้อีกสองไฟ
2 ชั่วโมงได้2ไฟอ่ะถ้าไฟนี้ไม่จบอ่ะ
ถ้าเขามา
เน้นอาแบบใส่ใจเหรอ
ยินดีต้อนรับเมืองบนไม่มีนะผมปั๊มบนนะไม่เจอ
ฟาไม่เจอ
อยู่ในเมืองแหละ น่าจะรอ
ใครดูอะไรเมื่อกี้
เราเอาโซนนี้ก็ได้ถ้าอยู่ในเมืองเอาแค่แบบครึ่งแบบก็ได้
มาน่ามีแบบแนว MMO ที่แบบ MMO จ๋าๆนะ
อุ้มเขาอีก2 รอบก็จบแล้วเนี่ย
เผลอๆเราได้ถ้าได้ไฟเนี่ย จบแล้วเราชนะแล้วถ้าพูดตรงๆ
เออว่ะมัน30ใบนี่ว่ะไม่ได้50นี่ว่ะ
ผมพิชิตข่าวมาแล้วเหรอ มีอะไรให้พี่พิชิตอีกมาพี่ไปได้หมดอ่ะพี่พิชิตได้หมดอ่ะ
อาเทน่าไม่มี
แรดฟอร์ดของดีจัดพี่ชายดีแรดฟอร์ดดี
หมูให้
มันแค่อยู่แมนยูเพื่อประชด
ไอ้เต้ไม่ตั้งใจเล่นเหรอดูอะไรไปด้วย
ไม่ใช่กูเพื่อน
อ๋อโทษที
ยังมีใครมีใครอะไรจามายัง
มาแล้วพี่มาแล้ว
แล้วถ้าเราพร้อมเราขึ้นเลย
ทำเองเลยพี่ไม่มีเดฟไปดิ
ใหญ่ใหญ่คุกใหญ่
มีเดฟไปทำไปแล้ว
เปิดแบบเมื่อกี้แบบไอ้เหี้ยวอลเราแทบไม่ลดเลยผมแบบไม่รู้สึกถึงการแพ้เลยเมื่อกี้
กูนึกว่าคนเหล็กอยู่ในแก๊งกูเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำเลยอุ้มศพเขาอย่างเดียวเนี่ย
เออมันก็ให้เพื่อนเล่นไง
ศพแล้วพี่จา
ไอ้ดีมันลั่นจัดเลยเมื่อกี้
ไม่ EMP
ดิมขอแบบเมื่อกี้นะดิม ดิมศพให้
ไม่เจอโฮมโปรไม่เจอในโน
ผมไม่ต้องปักใช่ไหมจ๊ะ
ลูกชนให้แค่จู
หลงไม่มี EP หลงปักไง
ใส่ไฟนะ
ก็บอกแล้วคนมันโง่เชื่อผมหรือยังอ่ะ
แค่ถามสองสามประโยค
อ้อมซ้ายไปตัดหน้าคุกไปได้ปะ
เขามานี่เลี้ยวขวามานี่เลี้ยวขวามานี่ลอดใต้สะพานหลุยไปอยู่บนเขากังหันไว้ดูไฟได้ดูไฟได้
จากเกตอะไรยิงกูขับหนีอยู่
อะไรนะเตะ
อยากเกตอะไรยิงกูกูหนีอยู่เว้ย
โดนลูกก้าวมีปีกเหรอ
งงมากเลย
พี่ไม่ทำแบบนี้เลยวะ
ฟันพี่จาฟัน
นี่เราอยู่เขากังหันนะ
RO 3มาปีหน้า
แล้ววงเล่นเขาไม่
แล้วตอนนี้มันมี RO อะไรให้เล่นวะ
พัก UK มาปัก EMP หลังเราเติ้งเลยอะ
ก็ไฟแม่งบนเนี้ยไอ้เหี้ย
แมปใหม่แมปใหม่
ไฟแม่งบนเนี้ย
ไม่เคยเว้ย
เคยแล้วตรงนี้สบาย
คนเขากี่คน
เคยแล้วแพ้ตรงนี้
25 25
ใช่เหรอทำไมเขาไม่เหมือนไม่ถึงเลยวะ
เหลือศพอยู่นะพี่
เหลือ25
ปืนมันเยอะด้วยเว้ยปืนของนอก
ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยไอ้ไฟข้างหน้าเราเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะพี่เดินไปถามเขาด้วย
ไม่เขาขึ้นรถออกไปแล้วเปล่าหมายถึงแบบเขาเล่นแบบขึ้นรถหรือเปล่า
จะโดนหิ้วออกอ่ะ แบบกว้างสัสๆอ่ะดูกาเชียเดินมา
หน้าก็ยังไม่เจอนะ
ลุย RO สายฟรีไงแม่อะ
กูมาจากข้างบนเพื่อนกูมาจากโฮมโปร
ถ้าข้างนอกไม่มีก็ต้องข้างในแล้ว
ไปทางเก่งแล้ว
ผมเห็นรถอยู่ตรงฝั่ง
เฮ้ยเจอ
เขาคุก
ฝั่งเดิมเลยตอนที่แบบบวกหน้าคุกอะมาจากข้างล่างอะ
เส้นล่างเส้นล่าง
สะพานหลุยอะ
เขาอยู่ไหนบ้านหลุยเหรอ
เนินหน้าคุกอะพี่
โอเค
แล้วไก่เหรอใช่ปะตรงแล้วไก่ปะ
เออ
ใช่จอดอยู่
เอาที่อื่นไหม
เฟี้ยว RO 3
เดี๋ยวเขาก็น่าจะหาเราปะ
วันที่8นี้ RO อะไรเปิดฮะมีด้วยเหรอวันที่8นี้ RO อะไรเปิดวะ
นะได้นะ ตามเฟอร์แดงนะ ตามรถพี่นะ มา
ฟรีพี่คือไม่เกินหมื่นถูกไหมทุกใช่สายฟรี จริงๆอยากจะไปเล่นโยกังแต่ กลัวเหงา
เราไปตู้ประชาชนนะ
ไอ้ที่หยุด stream ไปวันๆเนี่ยนั่งเล่นแต่เคาน์เตอร์ไม่เล่นเกมอื่นเลยเนี่ย เคาน์เตอร์อย่างเดียวเลย ดูแข่งกับมันด้วยอินด้วย
เราอ่ะ
เองเฮ้ยพี่ขับเขาไปไหน
ข้างหน้าใครอ่ะ
คะแนนเท่าไหร่แล้ว ได้ดิเหรอ ตอนแรก2,400เกือบ2,500แล้วไอ้เหี้ยตอนนี้ลดมาเหลือ2,338
ผมตามผู้ใหญ่เขาไม่ทันนะผมไม่เห็นแล้ว
เรารวมหมดแล้ว เขาหาเรา
อยากเห็นเลยโยกังเล่นบ้าคนดูเล่นกันบ้าโยกัง จะเล่นกันไหม
พี่หลัง
PCO นั่นน่าจะเขาปะ พุ่งออกไปเมื่อกี้
ไม่บนซ้ายพี่ซ้ายบนเขา
ไฟหน้าด้วยดิใครไม่เปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้าหน่อย ได้รู้
ซ้ายบนเขาน่าจะเขาแหละ
หน้าพี่เลยพี่เจ
ครับ
พี่
ไม่รู้
อีกคู่หนึ่งไฟเสร็จแล้วนะเหลือเฟดพาโลเอ้ย
เอ้ยเขาอยู่หน้าโรงน้ำมันผมอยู่หน้า
เอา XPC 120 FPS ใช่เหรอ
มันไหนวะ
โรงน้ำมันที่เราผ่านมาพี่
มา
สปิริตไงเฮียสปิริตกันมันแล้ว
ที่ปั๊มไดโนด้วยนะ
มาไปชนหน้าตู้ประชาชนนะวนกลับมาแล้วก็ขับมา
เขาขับมาแล้วเขาขับ
มาใจเอ๋นะใจเอ๋นะใจเอ๋นะ
เลือดหน่อยนะเพื่อน
ไอ้แบบมีสติมาเมื่อกี้นะแบบมีสติมาเมื่อกี้เลย
รถเขาล้อขาวอย่างเดียวนะยิงได้เลยล้อขาวอ่ะ
เฮ้ยอย่ามั่วมันเริ่มกระจายเราเริ่มกระจายอย่ามั่วดิ
เราตั้งหลักไว้ตั้งหลักไว้คอสะพานคอสะพานคอสะพาน
กลับมาที่คอสะพานได้ปะกลับมาที่คอสะพานทางลงเหมือนเดิมกลับมาที่ทางลงสะพานเหมือนเดิม
ให้สะพานเป็นหลังเราสวยนั่นแหละแบบนั้นใจเย็นยิง
แปะขาดใจ
กลับมาซ่อมสะพานได้ปะ
มาซ่อมในสะพาน
เอาวนหลังแล้วนะเอาวนหลังแล้วนะ
เดี๋ยวผมซ่อมอยู่ข้างสะพาน
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้
เขาพยายามเขาให้เราแตกกลุ่มตามมาด้วย
รู้เรื่องพี่
มานี่รถมา
เราต้องขยับไปหน่อย
น้ำเงินซ่อมนะ
ที่เล่น
โอเค
มาเฮ้ยมันแคบเดี๋ยวมาหน่อย
เอา120 FPS PT 0
สะพานเนี่ย
มาขยับมาหน่อย
สุดรั้วสุด
จัดไปเดี๋ยวเจอกันวันที่8
รอก่อนเพื่อนซ่อมรถอยู่รอก่อน
ซ่อมรถอยู่นะซ่อมรถอยู่ที่ตรงคอสะพาน
ตรงมาข้างหน้าได้ป่ะ
ไอชินเล่นป่ะชิน
รอขึ้นรถกันก่อนขึ้นรถกันหมดแล้วบอกขึ้นรถกันหมดแล้วบอก
มา
เฮ้ยทำไมพวกเราน้อยจังอ่ะ
ขยับออกมา
ทำไมพวกเราน้อยจังอ่ะ
ขยับออกมา
เขายิงเทียนเหลืองนะเขายิงเราฟรีนะ
ปล่อยก่อน
พี่ผมโดนบัฟมาไกลยางผมแตกหมด
ที่ไหนกดจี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 
ไปรถที่มาร์คไปรถที่
มาไปตรงนั้นแหละ วิดีโอเหลืองวิดีโอเหลืองวิดีโอเหลือง
ฟังก่อนรับได้รับได้เจมไม่ต้องรีบ
ลงมา
ขึ้นได้ไหมดิ
เขาลงนะเขาลงหนึ่งเขาลงเขาปักเขาปัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครหลุดใครหลุดตรงนั้นน่ะ
ใครหลุดไหมตรงนั้นใครหลุดไหม ใครหลุดเปล่า
ขึ้นแล้วรับขึ้นรับมาแล้วรับขึ้นรับมาแล้ว
รถกูจะพังนะ
ไม่มีลงถนนมาไม่มีลงถนนมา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 ฟังบอดิฟังบอดิหน้าตู้ประชาชนกลับมาหน้าตู้ประชาชนตรงถนนเนี่ยเพื่อนเราอยู่เยอะ
ผมจะซ่อมนะ
ตรงไหนอะมึงพังตรงไหนอะ
ที่เดิมใต้สะพานใต้สะพาน
วิ่งมาวิ่งมา
มีตีป่ะ
เพื่อน
มีตีป่ะ
นี่ไงนี่ไงขึ้นดิขึ้นดิพี่จ้าขึ้นดิ
แล้วถอยมาถอยมาหน้าตู้ประชาชน
เขาซ่อมรถเขาซ่อมรถเยอะ
ถอยมาถอยมาถอยมาครับถอยมามึงเห็นกลุ่มเพื่อนไหมอย่ากระเติก อย่ากระเติก
เนี่ยอยู่ตรงนี้นะพี่
เพิ่มใครจานะ
อยู่มีเยอะนะ
มารวมดิมารวมดิอย่าแยกอย่าแยกกลับมารวมอย่าดื้อ
รวมนี่รวม
ที่อยู่ตรงเพื่อนมารวม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเขามาแล้วเห็นปะ
ไม่เป็นไรอย่าดื้ออย่าดื้อขึ้นรถเพื่อนใครขึ้นรถตัวเองไม่ได้ขึ้นรถเพื่อน
นินจาและนรกเหรอนินจาและนรกมีนินจาด้วยเหรอ เอาเอ็กมีนินจาปะมีนินจามาแล้วเหรอ
ผมหมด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 
เขาข่าวล้อเดียวเขาข่าวล้อเดียวนะ
หมดกลางถนนนะกลางถนน
ได้รับได้
มา
เขา
ยังคงมีเหลืองเยอะเยอะ
ดีดีมันหนึ่งนะดิ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไปนะรอเขาลงเยอะก่อน
ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงไม่ต้อง
แล้วผมจะพังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะ
นี่
ให้แต่ไฟที่ถนนนะเว้ย
มีเอ้ยอย่าชนมั่วนะดูด้วยนะเว้ย
เขาจะพังแล้ว
นี่ถอยมาไฟตรงนี้ไฟตรงนี้นี่กดจีให้ไฟตรงนี้ไฟตรงนี้ไฟตรงนี้กดจีกดจี
ตรงไอ้โจ๊กไปโจ๊กไป
มานี่มานี่มานี่
ทางเรียบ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 ตรงมา
ให้เพื่อนวิ่งมาให้เพื่อนวิ่งมา
เพื่อนมาเพื่อนมา
ไปรับเพื่อนหน่อยไปรับเพื่อน ขึ้นมาดิ
วิ่งไปวิ่งตามมาตามมา
เซ็ตมาเซ็ตลงมาเซ็ตลงมาเซ็ต
แค่นั้นแหละ
ได้อะตรงไปตรงไปตามไม่เราเพื่อนก็รถดิเราเพื่อนก็รถดิเราเพื่อนก็รถดิง่ายๆเราเพื่อนก็รถง่ายๆ
ไม่ยืนซ่อมแม่งเลยเนี่ยผมยืนซ่อมแม่งเลยน่ะ
ซ่อมไปเลย
ยืนซ่อมไปเลย
ลงมาก็รถเต็มตัว
มีอะไรเลยเว้ยมันไปเล่น
ไว้เว้ยมึงเกาะกลุ่มไว้แค่นั้นเอง
เขาเสียยิงทีเป็นลูก
ลงมาโจ๊ก
เขาลงแล้วจับให้ได้จับให้ได้ อย่าตาม
ไม่ได้ไฟใช่ไหม
ถอยลงมาหลัง
ไฟนะเต็มไฟนะเต็มไฟนะ
มึงมาลงหน่อยมาลงรถหน่อยอย่าขับรถขับรถเราอยู่ไหน ลงรถหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยลงฝั่งไหนอ่ะ
เยอะมากเลยเขาลง
มาฝั่ง EP ลงตรง EP เลยเฟอร์เหลืองเฟอร์เหลืองเฟอร์เหลืองมา
บ้านเราฝั่งในเมืองนะเว้ยบ้านเราฝั่งในเมืองนะเว้ย
บ้านเราอาเทน่านะบ้านเราอาเทน่า
ตบเพื่อนเยอะ
หัวกูแข็งจัด
มันเอามากัดแถว
หัวกูแข็งจัด หัวกูแข็งจัดอ้าว แข็งไม่จริงด้วยว่ะ
พาไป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 
สวย เฮ้ยบังเฮ้ยบัง สวยบัง บังไปหาเพื่อนดิบังโอ้โห บังไม่ไปหาเพื่อนเลยอ่ะ
หยิบศพหยิบศพหยิบศพออกมาเฮ้ยอย่าเล่นหมดหยิบศพออกมาหยิบศพออกมา
แล้วทำไมมันไปไฟกันตรงนู้นวะ
เฮ้ยกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพตรงกลางเดี๋ยว
ปล่อยชุบไปชุบไปชุบไป ไปเกิดมาสวยชุบไป ลงมั่วแต่รอบนี้เขาบอกเลยพวกนี้มันสมองน้อยเชื่อผมยังกดจีให้กันแล้ว ขนาดมีคนคอวอตลอดกันแล้ว ว่าให้เล่นตรงนี้ให้เล่นตรงนี้ให้เล่นตรงนี้ ไประเบิดวงหมด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้มศพไว้เดี๋ยวโดน สวย จุบเซียน
บ้านเราผมไม่อยู่แล้วผมมา
โอเคโอเคโอเค
ดีได้ป่ะตรงนั้น
ก่อน
หลังบ้านแล้วทำไมมึงยังเล่นอยู่ตรงรถมาหน่อยหลังบ้านมาหน่อย
เพื่อนอย่าฝืนนะพี่เพื่อนอย่าฝืนนะ
ดูด้วยนะเพื่อนโดนกักตรงไหนอ่ะช่วยกันเล่นตรงกลางด้วย
ถ้าเล่นก่อนเล่นก่อนได้พี่สวยพี่เพื่อน เล่นต่อเล่น
เฮ้ยโดนเตะตรงกลางข้างหลังข้างหลังพี่
เรียกกูเหนียวจัด
ไหวนะไหวนะไหวอยู่นะใจเย็นนะ
ตรงกลางก่อนเล่นตรงกลางก่อน
นี่ไงอ่ะเดี๋ยวไปสองก็เดี๋ยว
เขาออกเขาออก
มาเด้มาเด้คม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 น้อง
ยังอยู่บนรถได้ปะ
หวังเจี๊ยบหวังเจี๊ยบมาเด้หวังเจี๊ยบหวังเจี๊ยบ
เรามารอพร้อมพี่มารอพร้อมพี่
เดอะบอสน้องมาเด้
หน่อยมาลื้อโซนกลางหน่อยมาลื้อโซน
มาเด้
ผมมาผมขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
เอามาไอ้เฮิร์
มา
มามามา
มา มา
หยิบเพื่อนได้ปะ
เห็นกองเห็นกองเห็นกอง
ออกทางไหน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 พี่
ออกไหนอะ
ตู้ประชาชนตู้ประชาชนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนในสโมกก่อนเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น11คนในวอ
อยู่ผมรีอยู่ผมรีอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาอยู่นะ
อยู่ผมมา2-3 คนผมชุบอยู่
กูต้องซ่อมต่อนะ
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
5 แล้ว 15 แล้ว
เพื่อนในหมอก
ตีไปสองชุบอีกหนึ่งหวดอีกหนึ่งโอ้โห
มีคนขึ้นรถได้ปะ
รอบนอกเป็นไงรอบนอกอ่ะรอบนอกดูให้หน่อยดิ
วิ่งไปตรงสะพาน
รอบนอก
ประชาชนเยอะเลยเขาอยู่ฝั่งตู้ประชาชนเยอะเลย
ที่มองไม่เห็นเลยวะ
ทะลุออกไปตายนะเว้ยเซนเคลียร์หน่อยเซนให้ออกทางไหนเซน
วิ่งกลับมาทางที่เราลง
โอเควิ่งกลับมาทางกด ESC ดูแมปได้
เฮ้ยอันนี้เพื่อนเราหรือเขาวะนะ
กด G กูได้ไหม
เอาเขาเนี่ยว่ะ
กด G กูได้ไหมกด G กูแล้ววิ่งมาทางกูกด G กูเพื่อนอยู่ฝั่งนี้กันเยอะ
หันขวา
ไปได้มาศพหนึ่ง
ผมขึ้นรถได้อีกรอบผมขึ้นรถได้อีกรอบ
เฮ้ยพี่อยู่รถเดี๋ยวรอเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวรอ
พี่โคเมดได้
กูมีศพหนึ่งกำลังวิ่งออกไปทางที่เจเจนะเราออกไป
กด G กูอะใครยัง
วิ่งออกมาวิ่งออกมาสะพาน
ไม่ใครคาเท้าเขาอยู่เอาศพไปทิ้งไกลๆแล้วกลับมาหา
ได้
ต้องไปทางไหน
เฮ้ยมีศพหนึ่งเพื่อน
สะพาน
สะพาน
เฮ้ยไม่กูเจอสี่ศพละสี่ศพอะคืออยู่บนรถเขาเว้ย
ไอ้คาเท้าเอาศพไปทิ้งก่อนจะได้เอาศพใหม่
พี่เราเหลือเยอะนะเราเหลือเยอะ
เดี๋ยวผมเอาศพไปทิ้งก่อนรอนะ
มันอยู่ตรงสะพานถือเราศพสองศพเดี๋ยวพี่
เขาวิ่งไปตรงไหนเยอะพี่ไอ้ตรง
วิ่งไปตรงตู้ประชาชน
น้ำมันอะลงน้ำมันอะไร
ไม่คือเราก็กลับมาที่รถแล้วก็ซ่อมรถเนี่ยแล้วก็ไปเล่นกันใหม่เนี่ยมันยากตรงไหนเฮ้ย
มึงกลับมาดิเฮ้ย
กลับไปที่รถดิโอ้โหแม่งไม่ใช้สมองเล่นกันเลยว่าแต่ละคนปวดหัวว่ะ เนี่ยวิ่งกลับมาดิสโมกมันกว่าจะจ้างวิ่งกลับมาซ่อมรถแล้วเอาศพขึ้นรถเนี่ย
ไม่รถตัวเองอยู่ในสโมกก็ลองไปหาคำหารถอะคำหารถ
เนี่ยรถอยู่เนี่ยที่สะพานเนี่ย3-4 คันเนี่ย เชี่ยแม่งเอ้ย ต้องสอนทุกอย่างเปล่าวะ
ซ่อมไม่ครบนะแล้วเอ้ย ข้างในตู้เลย
ไปเรื่อย
ในตู้ไม่เป็นไร
เนี่ยรถอยู่ตรงเนี้ยคอสะพาน3 คันเนี่ยมาใช้รถให้เป็นประโยชน์หน่อยดิ
ขับรถอยู่นะตรงกลางมันมีเขาอยู่นะขับรถ
ดูกับพี่ได้ปะ
รถได้จูว่าจู
เขาอยู่ซ้ายนะเขาอยู่ซ้ายบนนะ
เขาผมเห็นขึ้นได้เขาอยู่ซ้ายมือเขาอยู่ซ้ายมือเราต้องรวมแล้วเขาจะชนเราแล้ว
มันรวมเล่นมันรวมเล่นมันรวมเล่นอีกเวฟนึงมันรวมเล่นอีกเวฟนึงกลับมา
เดี๋ยวเอาศพไปซ่อนเอาศพไปซ่อน
ขึ้นเนินสะพานขึ้นเนินสะพานเราอ้อมขึ้นเนินได้เราก็ชนอ้อมขึ้นเนินรอเพื่อนอ้อมขึ้นเนินมา
อ้อมซ้ายได้โจ๊กอ้อมซ้ายได้อ้อมซ้ายได้
โอเคตกลงรู้เรื่อง
เพื่อนโดนหิ้วอยู่นะสองคนข้างหลัง
เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายไปกับโจ๊ก
มาขึ้นเนินมาชิงเนินได้
เราศพออกนะ
เขาเพื่อนขึ้นโคมดานะ
เอาคนนั้นอย่าเอาศพออกมา
โจ๊กเขาจะมาเราไปวนกลับมาครับหนึ่งครับ
เฮ้ยขอ
เพื่อนชนแล้วเพื่อนชนแล้วเพื่อนชนแล้วกลับมา
แล้วเรากลับไปช่วยเพื่อนได้กลับไปช่วยเพื่อนเลย
ใช่เอาศพเนี่ยเห็นพุ่มหน้าไหมนุ๊กหน้าซ้าย
โอเคหน้าซ้ายตรงนี้
ใช่ใช่
อุ้มศพด้วยอุ้มศพเพื่อนตายอ่ะ
แอบแล้วไป
ไม่คือมันง่ายๆอ่ะเข้าใจว่าคือมันง่ายๆอ่ะมันคิดกันไม่ได้อ่ะ
ผมชูผม
ผมกู้จูให้ผมกู้จูให้
เขาตายเยอะเขาตายเยอะ
ไอ้ดิมตายกลางไฟ
เป็นมึง
ไอ้ศพเขาเรากลับไปไหนอ่ะ
โอ๊ยกูแตก
ได้ศพเยอะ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 ค่อยๆนะในวอลเราเหลือ15มึงแพ็กกันหน่อยมึงแพ็กกันดีๆมึงแพ็กกันดีๆ
ขึ้น
ตายง่ายเลยกู
เอาศพลงไปได้ปะเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยพี่
ขึ้นมาเลยไม่ต้องเอาศพมึงขึ้นมาเลย
เหี้ยเท่มั้งนานตายง่ายเลยกู
ขึ้นมาขึ้นมา
จบกันที่ทำหล่อๆมา
ไอ้ตอนนี้เราได้ศพ
ฮะ
พี่เจอยู่ป่ะพี่เจ
จอดำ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แป๊บแป๊บนะแป๊บนะใจเย็นใจเย็นได้ศพเยอะ
มีจอดำนิดหน่อยไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่พาไปเล่นเดี๋ยวพี่พาเล่นใจเย็นใจเย็น ดูดิเราได้ศพเต็มเลยใจเย็นเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลย ถอยมาถอยมาถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆ
โอ้โหสาพลิกเกมมาได้โอ้
ได้ศพสี่ศพ เฮ้ยบนเนินตายบนเนินเพื่อนตายมึงลงมาดิอย่าไปวัดดิอย่าไปวัดอย่าไปวัด
พี่พาตายพี่พาตาย
พี่จะให้เอา
คือเมื่อกี้วิ่งตามกูก็จบแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาศพ
ให้กลับไปที่คอสะพาน
ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่แล้วมึงจับตัวนี้สองคนเนี่ยจับตัวนี้จับตัวนี้ให้ได้จับตัวนี้ให้ได้
ไม่พี่เจพี่เจไปช่วยพี่รูเล่นได้ไหมขับวนหนีไม่ได้อะไรพี่มันจะเอาเพื่อนเราออกพี่เจไปตรงพี่รูพี่รูตรงไหน แต่ว่าต้องซ่อม
อย่าลงหมดนะอย่าลงหมดนะอย่าลงหมดอย่าลงหมดอย่าลงอย่าลงอย่าลง มันไม่ชอบศพ
ผมแหลกอะไรวะ
เมื่อกี้คือ ยังไงอะ ใครปักบอกเราหรือเขาปัก
มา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 
กำลังไปพี่รูกำลังไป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 
ทุบกระจกกันด้วย
ทำไมผมกดยิงไม่ได้วะ
ทุบกดคลิกซ้ายทีนึงคลิกซ้ายคลิกซ้ายทุบไปเลยอะ
เมื่อกี้แม่งวิ่งออกมาคอสะพานก็จบแล้ว
ผมไม่ทุบนะพี่เจ
เออเบิร์ดกวนปะอันนี้
อันนี้พูดจริง ไม่มีปืน
ตรงไหนนะพี่รู
นี่นี่นี่เดี๋ยวซ้ายมือ
ปืนบนไฟไม่มีเหรอปืนมันยิงไม่ได้ครับ
เขาพาแล้วเขาพาแล้ว
นู่นไง
เฮ้ยขวาหน้าแตกขวาหน้าแตกขวาหน้าแตกเฟอร์เฟอร์
ขับตามมาดิขับตามมาดิขับตามมา
พอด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 
ไอ้เหี้ยปืนกระสุนหมดแล้วไอ้สัตว์เติมไม่ได้เลย
ไม่เมื่อกี้มันคอมาว่าให้มาจีเต้เราก็บอกในวอลไปแล้วเนี่ยให้มาคอสะพานเนี่ย3 คันเนี่ยใช้เป็นประโยชน์ดิ3 คันก็นั่งกัน6 คนก็6 ศพแล้ว
เฮ้ยข้างหลังสองคันข้างหลังสองคัน
กูโดนจับกูโดนจับ
รถเปล่าเองกับโปยนุ่น
ปวดหัวว่ะ อย่าเอาสักกระเบือตีกระบาลพวกแม่งชิบหาย
เฮ้ยจอดจอดจอดตรงนี้พี่เจพี่เจจอดดิ
มันไกลแล้วมันไกลแล้วเรากูไม่ทัน
พี่เจมึงจอดแป๊บนึงดิพี่เจ
เหนื่อยใจ
เฮ้ยเตอร์เข้ามาเตอร์
คิวคิวคิว ช้านะพี่ช้าของผมช้าอยู่ตู้หมู ไม่ของกูอยู่ไกล
อ๋อบอกมาเหลือ10เมื่อกี้เหลือ16 17คนอ่ะ แล้วก็ถือศพเขาตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมกำลังไป4 เคส มึงจะไว้ใจพาวปะเอาไงดีวะ แก้ววายไหนแก้ววายทะเลทรายใช่ไหม โอเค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 
เพื่ออะไร
กดพาวทับไปเลยพาวทับไปเลย
พี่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 เตอร์
ว่าไง
พี่เฟรมเท่าไหร่มันผมแหลกอะไรไม่วะไอ้เหี้ยผมแหลกจัดเลย
เพจกู100 กว่าอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
80อ่ะไอ้เหี้ย
เป็นเหมือนกันเลย พี่หมายทำไมมันกระตุกวะพี่
แม่งเมื่อกี้ชุบมา
ต้องรีตอมอมันเนี่ย
พี่เป็น
5 2ชุบมาอีกหนึ่ง
มันกระชากใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่กระชากหนักเลย
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ดีก็เป็นอ่ะ
น่าจะเป็นเพราะสโมกอะ
ไม่ต้องละมัน
มีกี่ศพวะ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่มีคน control ในเกมวะไม่เข้าใจ
อย่าลืมรีหลอดข้าวเลยนะ แป๊บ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 นึงแป๊บนึง เออเอาเลยเลยเลย
ไม่เอาจริงๆอ่ะตอนลงอ่ะถ้าแบบจะรอก็บอกเพื่อนก็ได้นะเว้ยว่าจะรอเพื่อนมันไม่รู้เว้ยว่าแบบมึงจะทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย กูเยอะเยอะเยอะ พิมพ์ในดักแชทมาบวกหนึ่ง จ่อพี่ ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้อัพแพด
เออเหี้ยแม่ง ผมขี้เกียจเล่น story แล้วแบบว่าไม่อยากเล่นอะ เล่นแล้วมันแบบเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยมันน่าเบื่อไอ้เหี้ยแม่งน่าเบื่อชิบหาย ไอ้ไฟมันไม่จะหมดหรอกแต่มันอึดอัด จะพูดจะด่าจะอะไรอย่างเงี้ยแม่ง มันอยากได้เดือดๆก็อุตส่าห์จะเพิ่มความเดือดให้หน่อยให้เจอแก๊งตึงๆหน่อยอะไรเงี้ย คือเมื่อกี้ไอ้เต้มันก็อุตส่าห์กดจีให้แล้วแล้วก็บอกให้ออกมาตรงนี้แล้วให้วิ่งมาพร้อมกันเอาศพมากักก่อนแล้วก็ไปเล่นใหม่ก็ได้ แม่งก็เสือกวิ่งกันกระจัดกระจายมั่วตัวไปหมดบอกให้มาที่รถเนี่ยที่คอสะพานกูก็พูดไปเลย